ครับคือวัน ไม่สูบบุหรี่โลกเนี่ยนะครับ31 พฤษภาคมเนี่ยเริ่มมีครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2531 นะครับ เหตุที่มี การกำหนดวันงดสูบบุหรี่โลกขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนื่องจาก การ ตอนนั้นเนี่ยการสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ทั่วโลกมีคนเสียชีวิต ปีละ2 ล้านคน2 ล้านคนเขาก็พูดกันว่า มันเหมือนกับเครื่องบิน747นะครับ ทุกคนผู้โดยสาร350คน ต่อลำเนี่ยตกวันละ20ลำทุกๆวัน นะฮะก็เลย เห็นเป็นเรื่องว่าจะต้องมีการรณรงค์การทุกๆปี คือองค์การอนามัยโลกแต่ก่อนเนี่ยเขากำหนดวันรณรงค์ปีละเรื่องนะครับสำหรับวันที่7 เมษายนของทุกๆปีเขาเรียกวันอนามัยโลกนะครับ เราบางปีก็เรื่อง ความดันสูงบางปีก็เรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับทีนี้ เขาก็เคยกำหนด วันที่7 เมษายนเนี่ยเป็นวันไม่สูบบุหรี่มาก่อนเหมือนกันนะแต่ว่า ถ้าคอยคิวเนี่ยมันหลายปี จะได้เรื่องบุหรี่ครั้งเขาเลยเลือกวันใหม่ขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะรณรงค์บุหรี่ทุกปีก็เป็น31 พฤษภาคม นะครับ ซึ่งตรงกับช่วงที่เขาจะมีการประชุมใหญ่ที่ องค์การอนามัยโลกนะครับแต่2531จากวันนั้นมาถึงตรงนี้เนี่ย ก็30 กว่าปีนะครับทีนี้ประเด็นที่เขาเลือกมารณรงค์เนี่ยก็จะเป็น ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบการสูบบุหรี่นะครับทั้งต่อสุขภาพนะครับต่อคนรอบข้างนะครับ ต่อโรคต่างๆนะฮะ โรคหัวใจโรคปอดโรคมะเร็งอะไรเงี้ยอันนั้นก็ส่วนของสุขภาพนะครับการเสพติดการเลิกสูบนะฮะ แล้วก็ เรื่องของ ผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจครัวเรือนนะครับเพราะว่าบุหรี่เนี่ยสูบโดยส่วนใหญ่คนที่มีรายได้น้อยนะครับก็กระทบต่อเศรษฐกิจครัวเรือนแล้วก็กระทบต่อเศรษฐกิจในภาพใหญ่นะครับก็คือการสูบบุหรี่แล้วป่วยเนี่ย ป่วยก่อนเวลาเพราะครึ่งหนึ่งคนที่สูบบุหรี่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะพอถึงอายุสัก30กว่า40ก็จะเริ่มป่วยละนะครับก็จะกระทบต่อที่เขาเรียกว่า ผลิตภาพคือการทำงานนะฮะมันจะลดสมรรถภาพลงแล้วก็มีการป่วยมีการอะไร แล้วก็ ไปกระทบต่อค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ของรัฐบาลและของครัวเรือนด้วยนะครับ ก็มีนอกจากทางเศรษฐกิจแล้วก็ไปถึงการที่กลยุทธ์ของบริษัทบุหรี่นะครับที่เขาจะต้องหา นักสูบหน้าใหม่มาทดแทนนักสูบเก่าที่เลิกสูบหรือเสียชีวิตไปนะฮะ อันนั้นก็เป็นประเด็นที่เขารณรงค์ทุกๆปีเวลาเขารณรงค์เขาก็จะมีข้อมูล ประเด็นที่เขารณรงค์นะสภาพปัญหาและวิธีการแก้ปัญหานะฮะของระดับโลกมาให้ประเทศต่างๆในปีนี้นะครับ เขาก็ประเด็นการรณรงค์ก็คือ ยาสูบนะครับภัยคุกคามต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ องค์การอนามัยโลกมีการ กำหนดประเด็นรณรงค์ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ จริงๆในอนุสัญญาควบคุมยาสูบองค์การอนามัยโลกก็มีมาตราหนึ่งอยู่นะครับมาตรา 18 นะครับเรื่องการคุ้มครองสุขภาพของ ชาวไร่จาก พิษภัยของในการทำไร่ยาสูบเนี่ยนะฮะ ใช้สารเคมีเยอะอะไรเนี่ยจนกระทั่งถึงผลกับให้คุ้มครองสิ่งแวดล้อม จากยาสูบนะครับ แต่ว่าไม่เคยมีการรณรงค์จนกระทั่งถึงปีนี้นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกก็ได้ วางเป้าหมายการรณรงค์ในปีนี้ว่า ข้อแรกเลยก็คือว่า ให้คนรู้สังคมรู้ถึง ผลกระทบในทางลบของยาสูบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะ เราก็ให้คนสูบบุหรี่ว่านี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณควรจะเลิกสูบ นะครับนะข้อที่1ก็คือคุณควรจะเลิกสูบ ข้อที่2ก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะข้อที่3ก็คือให้รู้เท่าทันกลยุทธ์ของบริษัทบุหรี่นะฮะ ที่เขาพยายามบอกว่าเขาจะรักษาสิ่งแวดล้อมเขาจะรักษาน้ำรักษาป่าอะไรเนี่ยจริงๆเนี่ยข้อมูลการโลกบอกว่าการ ยาสูบการทำไร่ยาสูบการอะไรเนี่ยมันทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ข้อ4ก็คือว่าให้ ภาคส่วนต่างๆนะครับ เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องผลกระทบทาง สิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการทำไร่ยาสูบการปลูกบุหรี่การสูบบุหรี่นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็บอกว่า ทุกส่วนของสังคมจะต้องเข้มข้นกับการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ต่อไปนะฮะเพราะว่าการสูบบุหรี่ลดลงเนี่ย มันก็นำไปสู่การที่ ภัยต่อสิ่งแวดล้อมมันก็จะลดลงไปด้วยนะฮะนี้ ทีนี้ในเรื่องการทำไร่ยาสูบเนี่ย ในเขาเรียกยาสูบ ภัยคุกคามต่อสิ่งแวดล้อมหมายถึงทั้งวงจรนะฮะทั้งวงจรของการผลิตยาสูบตั้งแต่การปลูกนะครับการปลูกใบยานะฮะต้นยาทำไร่ยาเนี่ยมันใช้สารเคมีเยอะมาก นะครับสารฆ่าวัชพืชยาฆ่าแมลงมากกว่าการ ทำไร่ชนิดอื่นรวมทั้งการปลูกข้าวนะฮะ อาจจะถึง10เท่านะครับ อันที่1การทำไร่อันที่2ขบวนการบ่มใบยานะครับบ่มใบยานี่ก็ต้องใช้ทั้งสารเคมีนะครับแล้วก็ใช้ทั้งความร้อนนะฮะซึ่งหลายประเทศนะฮะ ก็ใช้น้ำมันใช้แก๊สแล้วนะแต่ว่าหลายประเทศนะฮะโดยเฉพาะในประเทศยากจนเนี่ยเขายังใช้ฟืนอยู่นะครับก็เป็นสาเหตุของการทำลายป่านะฮะการปลูกการบ่มการผลิตนี่ก็เป็นอุตสาหกรรมนะฮะใช้น้ำเยอะแล้วก็ ของเสียเยอะนะฮะเพราะใช้สารเคมีเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการผลิตนะฮะ ข้อ4ก็การใช้ยาการใช้ผลิตภัณฑ์เองนะครับก็นำมาสู่การ ขยะที่เกิดจากการสูบนะครับก็ก้นบุหรี่ที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ เป็นขยะ ที่สำคัญนะครับในเมือง แล้วก็ใน ชายหาดนะครับอยู่ใน3อันดับแรกของขยะนะครับเนื่องจากก้นบุหรี่เนี่ยมันไม่ย่อยสลาย มันใช้เวลา10 ปีขึ้นไปย่อยสลายมันก็สะสมมันก็เป็นขยะสำคัญนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย นอกจากพลาสติกที่มันไม่ย่อยสลายนะมันยังมียาสูบ ที่ค้างอยู่นะแล้วก็มีสารเคมีเยอะแยะซึ่ง ก็เป็นอันตรายนะครับต่อสัตว์เลี้ยงหรือต่อสัตว์ในธรรมชาติปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่4ข้อ5ก็คือการทำลายคุณภาพดินนะดินที่ถูกทำลาย ในการกระบวนการ เพาะปลูกนะครับไร่ยาสูบนะครับแล้วก็แหล่งน้ำนะฮะอันนี้ก็เป็นวงจรที่ ยาสูบเนี่ย นะฮะ สโลแกนของการอนามัยโลกก็คือว่ายาสูบเนี่ย ภัยคุกคามต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ เรียกร้องให้ทั่วโลกเนี่ยได้ตระหนักถึงเรื่องนี้นะฮะ แล้วก็สูบบุหรี่ให้น้อยลงนะฮะแล้วก็ จะได้ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับสถานการณ์สูบบุหรี่ล่าสุดของประเทศไทยนะครับก็เป็นการสำรวจของสำนักงานแห่งชาติเมื่อปีที่แล้วนะ 2564 นะครับ ก็พบว่าอัตราการสูบบุหรี่นะครับ อายุ 15 ปีขึ้นไปเนี่ย ทั้งชายหญิงเนี่ยลดลง จากปี 60 นะครับปี 60 มัน 19.1% ปี 64 นี้เหลือ 17.4% นะครับ ก็เป็นการลดลงที่น่าพอใจนะครับ ซึ่ง ข้อมูลล่าสุดเนี่ยค่าเฉลี่ยของโลกเนี่ยอยู่ที่ 19.6% นะฮะวันของเราก็ลดต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกแล้วในอดีตเราสูงมากเราสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกนะครับ เมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ย กับอัตราสูบบุหรี่ 32% 32% ก่อนที่เราจะมีการรณรงค์นะฮะ เราก็ค่อยๆลดลงมานะครับทีนี้มันก็มีกฎหมายระหว่างประเทศ เดี๋ยวผมพูดนิดหนึ่งว่าไอ้ 17.4% เนี่ย เกือบทั้งหมดเป็นผู้ชาย นะครับผู้ชาย 34.7% นะครับ1ใน 3ของผู้ชายไทยนะครับ ผู้หญิงเพียง 1.3% นะฮะก็เป็นโชคดีนะผู้หญิงไทยไม่สูบบุหรี่นะฮะ ทีนี้ 17.4% เนี่ยมันก็ยังสูงนะครับ ถ้าเทียบกับประเทศที่เขารณรงค์ก่อนเรานะครับอย่างเช่นฮ่องกงเนี่ยเขาเหลือ 10% 10.2% หรือว่า สิงคโปร์ก็ 13% นะครับ ออสเตรเลียก็ประมาณ 13-14% นะครับ ซึ่งประเทศต่างๆเหล่านี้เขาจะไปที่ไหนทั่วโลกตกลงกันแล้วว่าจะให้ลดเหลือต่ำกว่า 5% นะครับการสูบบุหรี่ต่ำกว่า 5% ก็จะยอมรับได้ว่า มันขจัดให้หมดไปมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งเสพติด ระดับ 5% ที่เขาตกลงกันนี่หมายความว่าก็ประเมินแล้วว่าถ้ามันสูบบุหรี่ต่ำกว่า 5% นะครับ ความสูญเสียมันก็จะสังคมเนี่ย ไม่มากนักพอรับได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสู่ เป้าหมายที่ทั่วโลกก็กำหนดร่วมกันนะครับ สำหรับประเด็นรณรงค์ ภัยคุกคามต่อสิ่งแวดล้อมนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การสูบในที่ทำงานก็ทำให้ก่อมลพิษนะฮะมลพิษในที่ทำงานโดยเฉพาะถ้าเป็นห้องหับนะครับแล้วก็ก้นบุหรี่นะครับการทิ้งก้นบุหรี่นะฮะมันก็จะเป็นนอกจากเป็นขยะแล้วนะเป็นขยะพิษแล้วเนี่ยมันยัง อาจจะเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ที่ผมได้กล่าวไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่อยากจะฝากนะครับ ให้ ให้คนที่สูบบุหรี่เนี่ยครับ ได้ตระหนัก ถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการเลิกสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ เจ้าของสถานที่ประกอบการเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากการทำสถานที่ทำงานนะฮะให้ปลอดบุหรี่นะซึ่งจะส่งผลดีทั้งต่อ สถานประกอบการเองแล้วก็ต่อ คนงานครับในฐานะที่ทำงานรณรงค์ไม่สูบบุหรี่มา30 กว่าปีนะครับก็ ดีใจมากนะครับที่ สถานประกอบการนะครับ ตื่นตัว นะฮะในการที่จะ ทำให้ที่ทำงานเนี่ยนะคนงานทำงานมีสุขภาพดีขึ้นนะและปัจจัยหลักอันหนึ่งก็คือเรื่องการสูบบุหรี่นะครับ ก็ได้มีเห็นภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาทำงานจะเป็นนิคมนะครับอุตสาหกรรมโรงงานก็ดีนะฮะ หรือฝ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เห็นความสำคัญเรื่องของการ จัดสถานที่ให้ปลอดบุหรี่ตามกฎหมายเพื่อให้ สุขภาพของคนในแวดวงนี้ดีขึ้นก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับ ที่ได้ดำเนินการในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็เราก็จะเดินหน้าต่อไปนะซึ่งจะทำให้ ทุกภาคส่วนเนี่ยนะ เลิกสูบบุหรี่นะครับรวมทั้งคนที่ทำงานในโรงงานในสถานประกอบการด้วยครับก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ช่วยกันครับ